ที่นี่จันเอ๋ยจันเจ้าโฮมสเตย์เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย จันทบุรีโฮมสเตย์คุ้มครบจบต้องที่นี่เท่านั้น ราคาเริ่มต้นเพียงคนละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท มาถึงที่พักฉันก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาถึงฉันก็ได้กินข้าวเที่ยงแล้ว แล้วบอกได้เลยว่ามื้อนี้เป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าฉันไม่ได้ถ่ายไว้ หลังจากนั้นฉันก็เดินทางเข้าห้องพักบอกได้เลยว่าห้องพักเขาน่ารักมาก ติดริมน้ำแล้วบรรยากาศดีมากแล้วห้องนี้เหมาะมากๆสำหรับการมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งมากับเพื่อนกับฝูงนอนเรียงกันเลยจ้ะได้หลายคนแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการออกทริปก็คือสิ่งนี้
อุปกรณ์ความความสนุกและความมัน
<laughs>
ถ้าขาดถ้าถ้าขาดของพวกนี้ก็ก็ไม่สนุก
นี่ดู
คิดว่าแต่ไม่ใช่
คิดว่าจะไม่ใช่ของเจ้าของ คิดว่าจะของคนอื่น ที่ไหนได้ของเจ้าของ
พอไหม
ไม่พอดอก
แล้วต่อมาช่วงบ่ายเกือบเย็นก็จะมีกิจกรรมล่องแพดูเหยี่ยวเขาจะนำเราขึ้นรถรางไปแบบนี้เลย มาถึงท่าเรือท่าแพเราก็จะทำการขึ้นแพที่เขาจะเตรียมให้ บอกเลยว่างานนี้มีมันมีสนุกแน่นอน แล้วก็มีเรื่องร้ายๆที่มันชอบเกิดกับแก๊งของกูเกิดแต่กับกูอะไรประมาณเนี้ยเอาเรื่องไหนก่อนดี เอาเป็นว่าเอาเรื่องสนุกก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรื่องร้ายจะมาเล่าทีหลังทำงานมาเกือบปีเหนื่อยเหมือนกันครับ แต่พอได้ออกมาเที่ยวกับพี่ๆเพื่อนๆครอบครัว มันเหมือนชาร์จพลังให้ตัวเองอีกครั้ง ได้พัก ได้หัวเราะ แล้วก็พร้อมกลับไปลุยชีวิตต่อครับ แต่ตอนนี้ขอลุยก่อน
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอน โดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอน เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์
มาแล้วฉันจะบอกว่าเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นได้ยังไง
สวดมนต์
โทรศัพท์พี่ในแก๊งตกน้ำทุกคนแล้วทุกคนก็พากันช่วยหา แต่ว่าน้ำแรงขนาดนี้น้ำเยอะขนาดนี้หาไม่เจอแน่นอน พี่เขาก็เลยบอกว่าตีสามน้ำลดเดี๋ยวพี่มาดูให้ แล้วเราก็มีน้ำใจให้พี่ๆเขาเล็กๆน้อยๆยังไงก็ขอขอบคุณทางทีมงานโฮมสเตย์บริการดีมากดูแลแบบประทับใจเลย ที่สำคัญโทรศัพท์ไม่พังเพราะว่าอยู่ในซองกันน้ำ
สวัสดีค่ะซองกันน้ำไหมคะสี่สิบบาทสแกนได้ค่ะ
หลังจากที่เราหัวเสียกันมาสักพักเราก็กลับที่พักกันครับ ไปเติมความสนุกกัน เพราะว่าหน้าที่พักของเรามีสวนน้ำอยู่ มีเครื่องเล่นมากมายบนน้ำมีสไลเดอร์ มีกระโดดหอบอกได้เลยว่าทริปนี้คุ้มแน่นอน เล่นสวนน้ำเสร็จแล้วก็ทำการอาบน้ำเตรียมตัวเพื่อจะไปกินข้าวตอนเย็น บอกเลยว่ามื้อนี้บุฟเฟ่ต์แล้วเรามาดูกันว่าอาหารเขาจะมีอะไรบ้าง อาหารก็ยังเยอะใครไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้บอกเลยว่าปูตัวนี้ตัวใหญ่มาก สั่งได้กินแบบไม่อั้นหอยนางรมกุ้งลายเสือกุ้งชงกุ้งแช่แล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกมากมาย แล้วที่นี่เขามีเบียร์สดเป็นบุฟเฟ่เบียร์ทุกคน กินได้ไม่อั้น ตายไปเลย แล้วคืนนั้นเราก็ทำการแสดงแบบน่าจดจำ
หรือจะเป็นฝันร้ายของใครสักคน
แล้วเราก็จำอะไรไม่ได้ภาพตัดเป็นช็อตๆกลับที่พักนอนพักผ่อน ตื่นเช้ามาเขาก็ยังมีอีกมื้อหนึ่งเป็นมื้อบุฟเฟ่มีข้าวต้มข้าวต้มต่างๆ นานาให้เรากินแบบว่ามื้อเช้าแบบเบาๆ แต่ว่าตื่นเช้ามาแห้งก็คือไม่ได้จับโทรศัพท์คือไม่เอาอะไรแล้วเอาแค่ชีวิตตัวเองให้รอดก่อน ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยช่วงเช้าถ่ายแค่บรรยากาศนิดหน่อย ยังไงทริปนี้ก็เป็นทริปที่มีความสุขและก็สนุกที่สุด
แม่ง
เอ้ยคลิปยาวชิบหายใครดูจนจบก็ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามด้วยเด้อ